สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับครูกั๊บนะครับ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ การเปรียบเทียบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้นะครับ อ่ะนะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงอัตราส่วน อัตราส่วนคือการเปรียบเทียบของจำนวนปริมาณสองปริมาณนะครับ อาจจะมีหน่วยที่เท่ากัน อาจจะมีหน่วยที่เหมือนกันก็ได้ หรือไม่เหมือนกันก็ได้ เช่นอะไร เช่น อัตราส่วนของครู ชั้นป หก กับนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมด ครูมีกี่คนป หก มีสองคน มีครูเก้าครูแอมก็เป็นสอง คำว่าต่อก็ใช้จุดสองจุดใช่ไหม แล้วก็นักเรียนป หกทับหนึ่งเท่าไหร่ ยี่สิบสี่บวกกับสิบเก้าเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบสี่บวกกับสิบเก้าเป็นสี่สิบสามใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นสองต่อสี่สิบสาม แต่ถ้าเขาเปลี่ยนเขาบอกว่าจงเขียนอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชั้นป หก กับต่อครูชั้นป หก ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สี่สิบสามจุดสองจุด ต่อใช่ไหม ต่ออะไร ต่อสอง ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปรียบเทียบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยการใช้การคูณไขว้นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ชัดเจนครับ นักเรียนจะต้องสามารถเปรียบเทียบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้ได้นะครับ มาดูครับ ดูครับ อัตราส่วนที่กำหนดครับ ลองมาอ่านพร้อมๆกันก่อน อันนี้อ่านว่าอะไรครับ สองต่อสิบ อ่านให้ดังๆครับ อ่านให้คนข้างบ้านได้ยิน อ่านให้คนข้างบ้านตกใจ เก้าต่อสิบห้า สิบสองต่อยี่สิบ สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อสามสิบ มาดูครับตัวแรก นะครับ หกต่อสิบ หกต่อสิบ เห็นไหมเราอ่านถูกแล้วล่ะ หกต่อสิบ อัตราส่วนสามารถเขียนเป็นรูปของเศษส่วนได้มันคือเศษหกส่วนสิบ ดูต่อครับ เก้าต่อสิบห้า สามารถเขียนรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษเก้าส่วนสิบห้า ดูต่อครับ สิบสองต่อยี่สิบ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษสิบสองส่วนยี่สิบ อันนี้ก็เป็นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบห้า สิบแปดต่อสามสิบ ก็เขียนเป็นเศษสิบแปดส่วนสามสิบ นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ เราจะมาหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน สี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ ดูนะครับ สี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ สี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ นะครับ เราจะมาช่วยกันดูนะครับ สี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ หาอัตราส่วน โจทย์ว่าไงนะ อ่ะ หือ ครูกั๊บ อันนี้เบี้ยวอีกแล้วอะ แป๊บนึงนะลูก สักครู่ ไม่นาน ไม่นานเกินไปจริงๆ ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินไป สัญญา สัญญา อืม นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราช่วยกันหา อัตรา ส่วน ที่ เท่ากับ y อัตรา ส่วน สี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ นักเรียนครับเขาให้หาอัตราส่วน ที่ทำไมเท่ากับอัตราส่วนเนี้ย นักเรียนไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะเรารู้ว่าอัตราส่วนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรได้ครับ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เพราะฉะนั้นจากสี่สิบต่อยี่สิบสี่มันคือเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ครับเศษสี่สิบส่วนยี่สิบสี่เราอยากหาอัตราส่วนที่เท่ากันจำได้ไหม เศษส่วน ที่เท่ากันเราก็ทำไหมถ้าเราคูณสองเข้าไปที่เศษเราก็ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน สอง สี่ สองเท่าของสี่สิบคือแปดสิบ สองเท่าของยี่สิบสี่เท่าไหร่ สี่สิบแปดเห็นไหมครับหลังจากนั้นเราเกิดอะไรขึ้นจากเศษส่วนเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรได้ อัตราส่วนได้มันคือแปดสิบต่อ สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนสี่สิบต่อยี่สิบสี่มีอะไรบ้างอะตัวแรกเลยถ้าเราลองหาเล่นๆแปดสิบต่อสี่สิบแปดก็ทำไมกัน ก็เท่ากันครูครูครับผมคิดว่ามันมีอันเดียวหรอ มันมีอีกไหมมีอีกครับ สมมุติว่าเราคูณสองเราไม่พอใจตัวเลขมันเยอะ เราก็ไปทำไม หารเลย แต่ก็ต้องหารทั้งเศษและหารทั้งส่วนเป็นกฎของอะไรเป็นกฎของเศษส่วน ครึ่งหนึ่งของสี่สิบ ยี่สิบไงครูครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ สิบสองไงครูเศษส่วนเราสามารถเขียนอัตราส่วนให้ไปอยู่รูปของเศษส่วนได้เพราะฉะนั้นเศษส่วนก็ต้องกลับไปอยู่ในรูปของอัตราส่วนได้มันคือ ยี่สิบต่อเท่าไหร่ต่อสิบสองถูกไหมครับเราเขียนกลับไปกลับมาได้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเศษสี่ขอโทษถ้าถามว่าอัตราส่วนสี่สิบต่อยี่สิบสี่ แปดสิบต่อสี่สิบแปดก็เท่าครูยี่สิบต่ออะไร ต่อสิบสองก็เท่าครูถูกไหมครับ ยี่สิบต่อสิบสองก็เท่าครับ ถูกไหมเราไม่สนใจอ่ะมันเท่าเหมือนกัน ถูกไหมล่ะมันเท่าเหมือนกันเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นมาดูต่อ มาดูต่อนะครับการทำให้เศษส่วนเป็นเท่ากันเนี่ยทำให้อัตราส่วนมันเท่ากันเนี่ยจบละ นะครับ ทีนี้มาดูคำถามคำถามนี้ครับน่าสนใจมาก สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันจริงๆในวันนี้คือเรื่องนี้เลย สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือเรื่องนี้เลย นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือเรื่องนี้เลย อัตราส่วนสองต่อสี่และสามต่อหกเท่ากันหรือไม่ อัตราส่วนสองต่อสี่และสามต่อหกเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่ นักเรียนครับ เปิดหนังสือดูดูคลิปวิดีโอคนอื่นดูคลิปจาก on air ดูคลิปจากทาง YouTube ต้นทาง ดี แอล ที วี ดูคลิปจาก YouTube ของคนอื่น ครูครับดูยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ครูกัฟจะมาสอนให้ครับ การหาอัตราส่วนสองอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่ ง่ายดายมาก มาดูครับ สองต่อสี่ นักเรียนดู สองต่อสี่เราเขียนได้อย่างมันคือเศษสองส่วนสี่ สามต่อหกเขียนได้อย่างหนึ่งคือเศษสามส่วนหก ครูครับครับมันง่ายยังไงล่ะครับ ถ้าเราอยากจะหา นักเรียนครับ มันคือเศษอะไรตอนนี้ มันคืออะไร มันคือเศษส่วน เราอยากรู้ว่าเศษส่วนสองเศษส่วนเนี้ยมากกว่าหรือน้อยกว่ากันจำวิธีการครูกัฟได้ไหมทำอะไร คูณอะไร คูณไขว้ครับ เอาตัวส่วนขึ้นไปครับ เอาตัวส่วนขึ้นไปครับ กลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นอะไร ใครงงเนี่ย ทำอัตราส่วนให้เป็นเศษส่วน หลังจากนั้นทำไมครับ หลังจากนั้นคูณกัน คูณไขว้กัน เพราะฉะนั้นกลายเป็นสองคูณกับอะไร คูณกับหก สามคูณกับอะไร คูณกับสี่ สอง หก สิบสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสองกับสิบสองเท่ากันไหม เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนเศษต่อสองต่อสี่กับอัตราส่วนสามต่อหกเท่ากันหรือไม่ลูก เท่ากันไหมครับ สรุปเท่ากันครับ จบ นี่คือวิธีการหาครับ วิธีการที่เราจะหาคือการคูณอะไร นั่นเองเอามาใช้ คูณไขว้ แต่เราต้องเปลี่ยนอัตราส่วนให้เป็นอะไรก่อน ก่อนที่จะคูณไขว้ เราต้องเปลี่ยนอัตราส่วนให้เป็นเศษส่วนให้ได้ ถูกไหม เราต้องเปลี่ยนอัตราส่วนให้เป็นเศษส่วนแล้วก็คูณไขว้ ถูกเปล่า เอาอีกสักอันนึง ก่อนจะหมดอันนี้อีกอันนึงก่อน อืม หาโจทย์แป๊บ เจ็ดต่อสิบสาม และ ห้าต่อเก้า เท่ากันหรือไม่ ทำไงครับ อยากให้อัตราส่วนมีอัตราส่วนนะ เป็นอัตราส่วนเพราะมีอะไร มีจุดสองจุดจำให้ดีนะ อ่านว่าเจ็ดต่อสิบสาม อ่านว่าห้าต่อเก้า ทบทวนนะ เขาถามว่ามันเท่ากันหรือไม่ ทำไง แปลงอัตราส่วน ให้เป็นอะไรก่อน เศษส่วนเจ็ด เจ็ดส่วนสิบสาม เศษห้าส่วนเก้า ถูกไหม ถูกไหมเอ่ย โอ้ หน้าของกัฟทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเค ดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ ถูกไหมครับ แปลงให้เป็นอะไรนะ เป็นเศษส่วนแล้วไงต่อครู คูณอะไรลูก คูณอะไรลูก คูณไขว้ เอาส่วนเข้าไปคูณกลายเป็นเจ็ดคูณกับอะไร เจ็ดคูณเก้า ห้าคูณกับอะไร ห้าคูณกับสิบสาม เจ็ดเก้าเท่าไหร่ หกสิบสาม สิบสามคูณห้า ห้าสามสิบห้าใส่ห้าทด หนึ่งห้าหนึ่งห้าเป็นหก เท่ากันไหมเนี่ย หกสิบสาม หกสิบห้า ไม่เท่า ตอบได้ยัง ตอบได้แล้ว ทำไมครับ เป็นอัตราส่วนที่ทำไม ไม่เท่ากัน ไม่ใช่ไม่เท่ากันนะ อะไรไม่เท่ากัน อัตราส่วนตั้งหากล่ะ ที่ทำไม ที่ไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ นะ นะครับ นี่คืออัตราส่วน นะครับ วันนี้เรียนสองอย่าง อัตราส่วนที่ทำไม หาอัตราส่วนที่เท่ากัน ก็ง่ายมากเลย ก็แค่เปลี่ยนให้เป็นทำไม เศษส่วน แล้วก็จะคูณจะหารก็คูณด้วยตัวเดียวกัน แต่ถ้าเป็นอัตราส่วนที่ทำไม เท่ากันหรือไม่ สองอัตราส่วน แปลงให้มันเป็นเศษส่วน แล้วก็จับการคูณไขว้มันซะ เดี๋ยววันนี้ครูกัฟส่งการบ้านให้นะครับ งานการบ้านวันนี้จะมีทั้งหมด สี่ ข้อ เดี๋ยวส่งไปให้ผ่านทางกลุ่ม Facebook แล้วก็ ไลน์ ของทุกคนนะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ